เพื่อนๆจากยะลานะครับ ส่งอะไรมาขายกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ของดีเมืองยะลานะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่นะครับ โชว์กันแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่เห็นของแล้วเกิดถูกใจนะครับ รีบกดแชร์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับ แชร์ไปเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งจะได้อะไรนะกลับมาสั่งซื้อสินค้าได้ถูกนะครับ ถ้าเราไม่ได้แชร์ลงเฟซเนี้ยเวลาเราจะกลับมาหาสินค้าชิ้นนี้ใช่ไหมครับ แชร์เผื่อไว้ก่อนเผื่อเราอยากได้ใช้ทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับอะไรอยู่ในนี้นะครับ ต้องรู้ให้ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนสวยนะครับ โบราณนะครับ สตังรูครับเพื่อนๆสตังรูนะครับ สยามรัฐโบราณแบบนี้เลยนะครับ ซูมให้เพื่อนๆดูแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ สวยคมแบบนี้นะครับที่ตามหากันมานานนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้นะครับ เหรียญสตังรูโบราณคมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ติดพร้อมแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ100เดียวเท่านั้นนะครับเหรียญละ100เดียวสำหรับสตังรูที่มีความสมบูรณ์และไม่สึกนะครับสึกไม่สึกและสมบูรณ์นะครับเหรียญละ100เดียวครับเพื่อนๆสั่งมาได้เลยนะครับ อยากได้นะครับ ทักแชทกดติดตามนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ